สวัสดีครับผมกลับมาพบมาปอกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบล คนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีวันหยุดทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็ว่างๆครับหยุดงาน ก็ มาให้อาหารไก่ทำความสะอาดคอกไก่ครับผม ก็เลยมี ถือโอกาสมาอัปเดต ลูกไก่แจ้สีเบญจรงค์ครับไก่แจ้สวยงาม ของไทยอีก สายหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากมายเลยครับในขณะนี้ นี่ครับ เจ้าแสงมณี แม่ฟ้ามนกับ ลูกๆทั้งสามครับผม ปัจจุบันนี้ก็ อายุได้สิบมื้อแล้วครับสำหรับ ไก่แจ้น้อยชุดนี้ครับอายุสิบวันครับ ก็เริ่มแข็งแรงก็เริ่ม คุยเคลียร์อาหารกิน บ้างแล้วครับเพราะว่าแม่เพิ่นได้สอนได้หยังให้ หัดกินอาหารแล้ว ส่วนเจ้าแสงมณีก็ ซอยเลี้ยงลูกได้ดีครับผมก็ จากที่ผ่านมา เกือบเกือบสิบมื้อนี่ก็ยังบ่เห็นมีว่าสิจิกลูกหรือหยังครับ ก็ถือว่า ดีครับ เวลาเอาอาหารให้ก็ จะเคลียร์ออก ให้ลูกน้อยกินครับเพราะว่าบางเทื่อก็ลูกน้อยก็กระโดดลงไปข้างในครับ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮา ได้เบิ่งครับ นั่นๆๆมาดูตัวนั้นนะ นี่ครับ ก็เริ่มออกสีออกหยังแล้วล่ะครับ ตัวน้อยๆน่ารักครับผม เป็นไก่แจ้คือว่าเนาะครับเนาะกับตัวบ่ได้ใหญ่ พ่อกับแม่เขาก็บ่ได้ใหญ่ครับ นี่คือเจ้าแสงมณีครับผม ยังคงความงามสีสดใสไว้เหมือนเดิมครับ ไหนพ่อดู พ่อดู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 ตัวนั้นนะ นี่ แหม่ ตัวน้อยๆครับ ขนก็เริ่มออกแล้วครับเล็กน้อยอายุสิบวัน เด็กๆเด็กๆชุดนี้ก็ เริ่ม แข็งแรงดีขึ้นครับตามลำดับก็ ช่วงอายุ อ่า จากนี้แรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนนี่ก็เป็นช่วงที่ยังบอบบางอยู่ครับสำหรับ ไก่น้อยชุดนี้ก็ ต้องคอยระวังถ้าอากาศ บ่เปลี่ยนแปลงหรืออิหยังอีกก็ สุขภาพเขาก็ จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอากาศ หนาว แบบเฉียบพลันขึ้นมาคือช่วงเดือนว่างหันนี้ก็ มีโอกาสที่ลูกไก่จะ บ่สบายครับ แต่ก็ให้แม่เพิ่น โอ้ยโอ้ย แม่เพิ่นก็จะพยายาม หัด ให้กินอาหาร พาสอนกินอาหารครับกินน้ำกินข้าวครับเขาก็ จะเริ่มกินเองได้เวลาหิวครับ นี่แหละครับความสุขเล็กๆน้อยๆของ มนุษย์เงินเดือนเฮาครับหลังจากเวลาว่างก็ เลี้ยง ไก่แจ้สวยงามครับไว้พัฒนาไว้ แบ่งปันพี่น้องเฮา สำหรับผู้ที่สนใจ นำไปเลี้ยงสวยงาม คลายเครียดครับเวลาว่างๆวันหยุดวันหยังครับ ก็เป็น ไก่แจ้ที่ เลี้ยงง่ายครับก็ถือว่าเลี้ยงง่าย ใช้พื้นที่น้อยครับบ่จำเป็นต้องใช้พื้นที่หลาย นี่ครับ สำหรับผู้มีเวลาว่างหรืออยากเลี้ยงก็ สนใจก็สอบถามผมมาได้เด้อครับเด้อทายาท เจ้าแสงมณีก็ยังมีพ่อแบ่งปันให้อยู่อีกคู่หนึ่งครับผม เหลืออีกหนึ่งคู่ สำหรับทายาทชุดแรกครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่ง ก็เปิดแบบเบาๆครับ ห้าร้อยบาทไม่รวมส่งครับ ต่อคู่หนึ่งนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ก็แบ่งปันพัฒนากันไปครับ ช่วงนี้ผมก็ จะสลับ ให้หัวอาหารแล้วก็จะเอา เป็น ผักเป็นหยังมาให้เพิ่นได้จิกกินเล่นนำครับเป็นผักเป็นหญ้าหวานหญ้าหยังจั่งซี้ครับเอาไว้ให้เพิ่นมาจิกกิน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวครับแล้วก็มี อ่า หยังก็ฟ้าทะลายโจรครับผม ฟ้าทะลายโจรสดๆเป็นใบก็เอามาให้เพิ่นได้ จิกกินเพื่อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แก้หวัดแก้หยังได้ดีครับผม ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาสำหรับไก่แจ้สวยงาม ไก่แจ้สีเบญจรงค์ครับ ไก่แจ้สวยงามของไทยตัวเล็กน่ารักหรืออัญมณีเคลื่อนที่ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิป ต่อๆไปให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันแล้วครับผมสวัสดีครับ